Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม School Revenge นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับบนมือถือนะฮะท่านผู้ชมนะหลังจากที่ผมก็ cast ไปแล้วรอบที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่มันอ่าตอนนั้นมันเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าเซิร์ฟมันแตกคนดูเออมันเล่นแล้วมันค้างนะครับท่านผู้ชมนะในวันนี้เราจะมาเล่นสักหน่อยละกันนะคนดู หลังจากที่เราก็ได้กลับมา comeback is real กันอีกแล้วครับเจ้าตัวเกมนี้นะคนดูนะ มาลุย เดี๋ยวเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ ต่อยตีวิ่งราวเออต่อยตีเฉยๆไม่มีวิ่งราว มา ตอนนี้เราติดคุกนะฮะท่านผู้ชมนะ บ้ากัน เป็นเกมของอ่าอินโดนะครับ เกมอินโดนะครับอืม นักมวยนักมวยนักมวยอินโด มาเว้ย โอเค แกนะอื้อสวย ต่อย เอาเว้ยเอาเว้ยมาดิ เฮ้ยจิ๊บ กระโดด เอาว่ะ มาดิ ต่อยถีบนี่นี่ เป็นไงล่ะสองหมัดร่วง <laughs> โกโนดโกตึงโกอันตรายคนดู นี่มันมีให้ดูนะครับแบบแล้วก็ flashback ย้อนหลังเราไปนะครับ ว่ากี่ปี สองปีก่อนหน้านี้ นี่แหละผมข้างตรงนี้แหละคนดู ช่วงนี้เลยครับ นี่โอ้โหโอ้ภาพเลยถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดู <laughs> แต่ผมควรแต่งควรนั่นภาพเพิ่มสักหน่อยนะเดี๋ยวดูดิ setting นี่มันจะมีให้อัพสกง skill ต่างๆนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นระบบในตัวเกมมันนะครับท่านผู้ชมนะเออเดี๋ยวดู setting ก่อนนะฮะอันนี้ผมตั้งแบบ อ่า render scale หนึ่งอะไรพวกนี้นะอ่าผมเอา music ลงสักหน่อยแล้วกันนะคนดูนะเออ โอเคแล้วก็ อ่า เอาไหนดี เอส เอส โอ นี่ off โอเคเปิดเป็นไรนะครับเล่นอย่างนี้แหละมาเดี๋ยวไปหาเพื่อนเราสักหน่อยคนดูอันนี้จะเป็นนักเลงนะครับจากที่อื่นนะ มาแกน่ะว่าจะดูยุ่ง มาดิ เออเออเอาเอาหมอมันให้เราไปสู้กับพวกนู้นมาเออนี่พวกเพื่อนเรานี่ว่าเมื่อกี้นี้ไอ้นี่พวกนี้คือพวกนักเลงจากโรงเรียนอื่น เดี๋ยวจะฉันแน่ มาโย่ เอาดิเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย วู้ฮู้เอาดิอื้อมัดรัวมัดรัวโอ้โหโดนตีโดนตี นี่แน่ นี่อ๋อนี่กระโดดม้วนตัวเอาดิ เอาดิ นี่นี่เรียบร้อยครับโอ้โคตรตึง เฮ้ยซูซูรันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซูรันอินโดนะท่านผู้ชมนะเชเดอร์ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมันกลับไปแล้ว เอาไงดีพักพวก ยังก็โฟคิงเนี่ยถ้าไทยเราเป็นโฟคิงนะท่านผู้ชมนะอ่าบากะบากะ โอเค ผมปรับแต่งอันนี้เป็น skill เสริมนี่ว่าขอดู setting แป๊บนึงนะคนดูนะ เอาเป็นอันนี้ก่อน render skill process on อ่าเสียงเสียงพี่ผมว่าผมลดไปแล้วนะ อ๋อลืมลืมกด save นี่ว่าต้องกด save ด้วยเนาะคนดูเนาะเมื่อกี้นี้ลืมลืมนี่โอ้ยภาพยังสวยยังจัดคนดูว่า มาดิ ไปที่นี่เราไปไหนต่อ อ๋อไปจุดนี้นะครับคนดูนี่เห็นไหมมีมันจะมีลูกศรบอกอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ go to school ครับไป เข้าไปในโรงเรียนต่อเรามาปกป้องโรงเรียนได้แล้วโอ้โห หน้าที่ไม่ใช่ของยามหน้าที่นี้เจ็ดเมตรโอเคมาตรงนี้ อ๋อเรามาฝึกกับมันเหรอ โอเคเราต้องไปฝั่งนู้นนี่มา วิ่งมาก่อนฝั่งนี้นะครับ นี่ไงนี่ไงโรงเรียนเราอันนี้ โรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูใจเดียทั่วควงอ่ะเด็กเด็กเขาก็มาทุกทรง เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณครูมาโวยวายแล้วนะว่าเราออกไปต่อยตีไปต่อยตีทำไมก็ไม่รู้เนี่ยพวกเธอเนี่ยนะนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย โอเค ไป ไม่สนครับโคตรหน้ามึนน่ะตอนนี้ ไปทีนี้ไปไหนต่อ เชโด อ๋อหรือว่ามันให้เราไปอยู่ในนั้นแหละถูกแล้วคนดู ออกมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย บ้ากะนี่ไงอ๋อมาเรียนนะครับท่านผู้ชมนะมาเรียน บาซี่ classroom counseling room โอเค อือ ไหนล่ะ มันให้เราไป present เหรอหรือทำอะไรวะอันนี้ ออกไปก่อนดิตรงนี้ ตุกชะชะตุกชะ หรือมันให้เราขึ้นไปด้านบนมา พวกนี้หรือเปล่าเจอไอ้พวกนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ go to อ่า counseling อ่า counseling room counseling room โอเคอ๋อนี่ไงลูกศรมาแล้ว นี่นี่ต้องมีมันต้องมีลูกศรนี่มันถึงจะนั่นจะรู้เรื่องได้ อ้าว อ๋อมันให้เราเข้าไป ผมอาจจะต้องลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ เออเมื่อกี้นี่ไงไม่มีมันไม่มีอะไรให้เห็นเนี่ย โอเค โอ้ยเสียงเพลงกีมันมาจากไหนนักหนาวะ บ้ากะ ปูตังกินาโม อืมเข้าใจแล้วคุณครูได้เลย รอนะครับตอนนี้ เย้ โอเค นึกว่าบากิฮันมาบากิหรือเปล่าอ่านี่มันให้เราออกไปนะครับ สวยนี่ออกมาละ เดินมายังหล่อที่เฮ้ยเพื่อนเรามาทำไมวะเนี่ย โอเค ไปทีนี้อ้าวมีเรื่องอีกแล้วนอกโรงเรียน <laughs> ฮ่า มีเรื่องโคตรบ่อย What the heck โอ้ยเพื่อนเรากำลังนัวเนียเลยคนดู มาวะ ใส่เลยดิ มานัวเนียนัวเนียตอนนี้ทีมเพื่อนเรามันกำลังมีเรื่องอยู่หน้าโรงเรียนจะจัดการพวกแกเองอืมมากันอย่างเยอะมากันให้เยอะสวยใส่ใส่สวยเพื่อนนี่แน่กระโดดทีบ สวยตัวหนึ่ง เอาดิอื้อ ล่วงครับล่วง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 อีกอีกคนนึงอีกคนนึงลุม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  สิบหนึ่งไม่ถือว่าลุมเว้ยโอ้โคตรตึง มันมากันเต็มเลยโอ้โหมากันอีกครับไอ้พวกชุดดำไอ้พวกสุสุรันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไปเลยเพื่อนเตรียมตัวครับอ๋อ ปึ๊บกระโดดหมุนตัวครับกระโดดใส่ก่อนนี่นี่เอาดิ เอาดิอือโอ้โคตรนัวโคตรนัวโคตรนัวอืมนัวเนียกว่าส้มตำนัวเนียหน้างานสวยครับไอ้พวกนี้มันมามีกันแหลมกันเราถึงหน้าบ้านเลยเหรออืมอืมมา ย่อ เอาเว้ยอืออือ มีกันแหลมมีกันแหลมอืออือ เอาดิ สวย จ้ะจ้ะ เอาเว้ยเหลืออีกกี่ตัว มาแล้วครับคนดูตอนนี้เออเรากระโดดม้วนตัวเข้าไปครับต่อย เรียบร้อยครับไอ้ผมยาวนี่เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยฉันไม่มียันยอมพวกแกหรอกนี่นักเลงเขาไปใส่กินน้ำมวยกันเว้ย มาดิวะ เจอกับบอสมันเหรออ๋อมันยอมแพ้โหยสู้ฮกเลยเฮ้ย อะไรวะ อ้าวไอ้นี่มันพกมีด โอ้โหพวกมึงเล่นของแรงเล่นของแข็ง ฮะ บายอยู่อ่ะอือ นี่มาช่วยเพื่อนเรานะครับคนดูนี้ นี่แย่งมีดครับสวยอ๋อนี่แน่ แล้วมีดมันเผลอไปแบบแทงไอ้นี่ตายนะท่านผู้ชมนะตุยเย่นะครับ เราก็เลยติดคุกนะ ติดคุกติดตารางเฮ้ย บ้าเอ้ย ก็ไม่ได้อยากเป็นคนอย่างนี้หรอกนะ แกนั่นแหละทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ ตำรวจมาเห็นพอดีโอ้โหซิทคอมจัดเลย School Revenge เอาละ chapter ศูนย์ นี่ จุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้น Coming soon quest อ๋อโอเคมันสุดแค่นี้นะท่านผู้ชมนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม School Revenge นะสำหรับช่วงแรกนะครับ <laughs> quest ยังไม่มานะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะหามาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะบนมือถือ Android นะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู